เราต้องไปทำการยกช่วยลูกก่อนครับ เพราะว่าหนักมากเลยใหญ่มาก เออดูเทียบขนาด อวดแล้วอวดอีก สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ พบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf มาทำการถึงบ้านแล้วนะพี่น้อง ถึงนานแล้วแหละ แต่รอลูกเลิกเรียนมาช่วยเอามะพร้าวโคตรบิ๊กใหญ่ที่สุดในสวนมา แล้วก็มีมะพร้าวแถมมาด้วย ผมมีอยู่ต้นหนึ่งที่ว่าใหญ่แล้วนะ มาเจอต้นอีกที่ไปขุดมาจากคลิปที่แล้วนะพี่น้อง ใหญ่กว่าอีก เดี๋ยวต้นที่ว่าใหญ่มาดูกัน นี่ต้นนี้ที่ผมว่าใหญ่ที่สุดที่ผมขุดมาแล้วนะพี่น้อง เอ่อประมาณโคนขาคนใหญ่ๆเลยอะเนี่ยแต่ผมล่อราก อันนี้ปลูกมาได้ประมาณสิบวัน นี่ที่ว่าใหญ่แล้ว อ่าเดี๋ยวไปดูในรถที่ได้มา เนี่ยอันเก่าก็ยังปลูกไม่ทันเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยว่าอย่าไปโยนลงบ่อไว้ เดี๋ยวจะมีเทคนิควิธีการเอาไปเพาะ คือเป็นมะพร้าวกะทิลูกมันใหญ่มาก เนี่ยมะพร้าวพวกนี้มันเป็นมะพร้าวกะทิมะพร้าวแกงลูกมันใหญ่อย่างก็ลูกฟุตบอลเนี่ย เออคราวนี้มาทำบอนไซจิ๋วอย่างไอ้พวกเนี้ยทำไม่ได้เด้อพี่น้อง มันไม่มันไม่ balance กันเลยอ่ะเพราะว่าลูกมันเอกลามันก็ยอดมันอ่ะ คนละทางเลยอ่ะนู่นอันนู้นที่ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์แป๊บนึงพาพี่น้องไปดู นี่เป็นมะพร้าวสวนที่ปลูกแล้วนะครับ ที่ซื้อมาเหมาสวนมา ประมาณหกสิบเจ็ดสิบต้นแหละครับ ตอนนี้ตลอดแนวนี่นี่ ดูแต่ละลูกนะนี่ไม่ปอกเปลือก เนี่ยแต่ละลูกนั่นน่ะมันทำบอนไซจิ๋วไม่ได้นี่ที่ทำคลิปไปต่างๆ นี่ก็ใช้วิสแลนคุมพางไว้ก่อนแต่ละต้น ผมเล่นแต่ไส้ใหญ่ไส้น้อยก็เล่น แต่ว่ามันยังเพาะไม่งอก อ่ะไปดูไม้กันที่ซื้อมา เนี่ยรกมากเลยจากจากร้านกาแฟรับแขกโดนยึดพื้นที่ มาดู ที่เห็นนี่นะครับ พวกนี้เป็นไม้แถม เดี๋ยวให้ลูกเอาลง เราลงกองไว้ตรงนี้เลยรูปหล่ออันนี้เป็นไม้ที่ผมไปเดินหาตามสวนแล้วไปเจอเจ้าของสวนนะครับก็ถามซื้อเขา เขาก็ให้ฟรี เพราะว่าเขาเอามากองแล้วมันก็งอกบางเนี่ยอย่างลูกเนี่ยมันร่วงมันร่วงแล้วเขาก็เก็บมาให้ไอ้พวกที่เป็นอย่างเงี้ยมันร่วงมันเขาเอามากอง มากองแล้วมันงอก แล้วมันอยู่ในป่ามะพร้าวพี่น้องเอ้ยมันสูงด้วยแท้น่ะสูงเป็นเมตรนะใบเลี้ยงนะนี่เจ้าของบอกว่าประมาณหนึ่งปี เนี่ยเขากองเอาไว้ แล้วมันงอกในสวนมะพร้าวเขาเขาก็งัดให้ถอนให้ เนี่ยได้มาสิบห้าต้น คราวนี้ผมก็เกิดปัญหานะอย่างที่บอกนะมะพร้าวพวกเนี้ยมันเป็นมะพร้าวแกงกะลามันใหญ่มาก เนี่ยดูแต่ละลูกเนี่ย ลูกมันเนี่ยเท่าฟุตบอล อันนี้พอมาทำเป็นไม้จิ๋วแล้วมันมันไม่ใช่ ผมก็เลยกำลังหาวิธีที่จะเอาไปปลูก จะปลูกใส่กระถางผมก็ไม่มีที่วางเลยพี่น้องเห็นไหม ข้างในนู่นน่ะแน่นเปรี้ยเลย ข้างในนู่นก็เรือนเพาะชำพวกเพมหน้าเชอรี่อะไรต่างๆด้านหลังนู่นก็กระบองเพชรแคคตัส อ่าอันนั้นก็โป้ยเซียนบอนสี อันนี้มาบ่นให้ฟังด้วยคลิปเนี่ย ทำตัวเองเนี่ย เห็นไหม นี่ ยาวๆเลย สิบ ยาวเป็นเมตรสองเมตรได้มา แบบเนี้ย สิบห้าต้นเขาเขาให้ฟรีมา ผมจะทำวิธีไหนดีพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์แนะนำมาทีเดินนี่น่ะ คือผมจะไปปลูกใส่กระถางผมก็ไม่มีที่วาง อืมเพราะว่า ส่วนที่ผมเพาะเอาไว้สำหรับมะพร้าวน้ำหอมก็สามสี่ร้อยลูกเนาะ เออเนี่ยอันนี้พวกนี้เขาเก็บมาให้เจ้าของสวนเดินทั่วสวนเลยเก็บมาให้ได้เจ็ดแปดลูกไอ้ที่งอกแบบเนี้ย ไอ้ที่งอกยาวๆแบบนี้คือเนี่ย คือ เขากองแล้วมันงอกไปขอซื้อ เขาเลยให้ฟรีเลยลูกเอาไปเลยลูกยังไงก็เดี๋ยวก็ปล่อยทิ้งไม่มีที่ปลูก ก็ได้มาสิบห้าสิบหกต้นประมาณนี้แหละ เนี่ยแล้วคราวนี้ปัญหาผมก็คือแล้วผมจะไปปลูกที่ไหน จะทำบอนไซจิ๋วน่ะ ไอ้มะพร้าวเล็กอะ กะลามันใหญ่ เดี๋ยวผมให้ดูกะลา อยู่ไหนแล้วกะลามะพร้าวสำหรับมะพร้าวกะทิ คือคือกะลาใหญ่มากอะพี่น้องกะลามันจะอย่างเงี้ย ใหญ่กว่ามะพร้าวน้ำหอมอะกะลามันอะ เนี่ย ดูแต่ละลูกเลย อันนี้มาบ่นให้ฟังโดยคลิปนี้ไม่ได้ทำคลิปให้ดู นี่ ดูเถอะเท่าลูกบาสเนี่ย เอาละมาถึงทีเด็ดแล้วพี่น้อง ทีเด็ดของเราที่ลูกหลังบนที่ขุดมานี่ ใส่รถเก๋งมาพี่น้องเอ้ยอีกแล้ว คุณอะอ่า เบสลองเทียบก็ต้นมะพร้าวที่ลูก บาสเข่า หาวิธียกออกอยู่พี่น้องเลย เนี่ย ก็ยังคลิปที่พี่น้องเห็น เห็นเห็นคลิปการขุดมาเด้อครับนี่ เนี่ย ที่จริงมีอีกต้นหนึ่งแต่ว่าตาก็ยังเสียดายอยู่ก็เลยแบ่งให้สองต้น อ่าต้นนั้นแต่ว่าต้นนั้นมันก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันสูงมากมันไม่อ้วนอย่างต้นนี้ ต้นนี้เป็นมะพร้าวที่อ้วนมากเลย อ่ะเราจะหาวิธียก เราต้องไปทำการยกช่วยลูกก่อนครับเพราะว่าหนักมากเลยใหญ่มาก ตอนเอาใส่น่ะมันมันยกอุ้มขึ้นคนเดียวได้อย่างที่พี่น้องเห็น เออไปนู่นไปบนทับปลูกไม้นู่น โอ้ย โอ้ ดูเทียบขนาด อวดแล้วอวดอีกนี่ถ้าต้นนี้รอดนะพี่น้องนะจะใส่กระถางตั้งโชว์ หน้าร้านแต่ปัญหาคือ จะเอากระถางไหนใส่ <laughs> เฉพาะต้นก็หนักแล้วถ้าเป็นกระถางปูนจะหนักขนาดไหนเนี่ย เอาไปเอาอีกต้นหนึ่ง มาทีมงาน ยกคนเดียวไปไหม มา ยก อึบ ไปทางนู้น อ้วดีพ่อ
อ๋อระวังระวัง
อันนี้วางไว้ตรงนี้ก็ นี่แหละข้างล่างตรงนี้ก็มั้งเออ อันนี้เดี๋ยวลากขึ้นไปได้ เดี๋ยวเช้าค่อยปลูก แล้วเดี๋ยวไปไว้ด้วยกัน ยก อ่า เอาละครับพี่น้อง ได้สมใจอยากสม ปรารถนาถ้าได้อย่างนี้อีกแล้วมันรอดนะผมจะหาอีก อยาก พี่น้องทายที่ว่าผมซื้อมาต้นละเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ ปลูกกี่ปีคือรุ่นเดียวกันน่ะ ใหญ่จนได้ออกลูกออกทลายแล้วนะแต่สองสามต้น แต่อีกต้นนึงอ่ะที่ที่ตาแกไม่ได้ให้มันมันจะสูงอย่างนี้แหละแต่ใหญ่กว่านี้นิดนึง แล้วก็สูง ช่วงลำต้นอย่างเงี้ยมันจะสูงประมาณนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ อ้วนเตี้ย กระถางว่าใหญ่เร็วนะ เดี๋ยวนะ อันนี้กระถาง กระถางสิบสี่นิ้วนะ ใส่ได้ไหม นี่คือกระถางสิบสี่นิ้ว โอ้โห ใส่ไม่ได้พี่น้อง ต้องหาซื้อกระมังมาเจาะรูใส่ คงต้องใช้เป็นกระมังรุ่นนี้เนี่ยเนี่ยกระมังซักผ้ารุ่นนี้ใส่ อันนี้ประมาณ ยี่สิบนิ้ว เนี่ยต้นนี้ว่าใหญ่ว่านักแล้วนะเนี่ย โอ้ แต่ก็ต้นนู้นมันสวยไงพี่น้องต้นนี้มันจะเป็นไม้แบบ เออมันยังไม่ได้ชั่นได้เก่าอย่างนู่น อันนี้อันพวกนี้ตาลเด้อนี่เด้อ นี่ตาลพวกนี้ตาล พวกนู่นรอดแล้ว เดี๋ยวจะมาทำคลิปตาลให้ดู คลิปนี้มาบ่นมาอวด มาโชว์ แล้วก็ปรึกษาพี่น้องด้วยว่าผมจะ ทำยังไงดีกับมะพร้าวพวกนี้ เนี่ยมะพร้าวที่ได้มา เพราะว่า เออ ไออย่างเนี้ยน่าน่าจะทำบอนไซได้ เนี่ย เดี๋ยวปลูกใส่กระถางได้ แต่แล้วมันตัดทด ได้ไหมฮะเนี่ยดูการใบมันอย่างที่บ่นนะพี่น้องเลย คุณน่ะ ดูการใบมันเด้อ คุณน่ะนี่ใบเลี้ยงมันนะเนี่ย คือที่มันสูงเพราะว่ามันอยู่ในร่มในสวนมะพร้าว มันก็เลยสูงหาแดด เจ้าของเขาว่างั้นน่ะ เจ้าของสวน นี่ มาอวดต้นนี้ต่อ นี่ ผมจะหาไส้นี่เราเห็นเป้าหมายไปแล้วเดี๋ยวจะ ไปซื้อรอดไม่รอดไม่รู้นี่มาดูพวกที่ปลูกแล้วคลิปนี้ถือซะว่าโม้ว่าอวด นี่ พวกที่ปลูกแล้วนะพี่น้องที่เห็นในคลิปเก่าๆคลิปนั่นน่ะ ที่ทำมาลงมาเรื่อยๆนี่ ต้นพวกนี้ก็คือ มีโคนต้นแล้วที่ไปขุดมาที่เหมาสวนเข้ามาเจ้าละสิบยี่สิบต้นเจ้าละห้าสิบต้นผมตั้งเป้าที่จะทำมะพร้าวไส้นี่นะเฉพาะไส้นี่แบบนี้นะ เนี่ยมะพร้าวใหญ่ๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมตั้งเป้าว่า จะทำร้อยต้น อ่า สำหรับมะพร้าวไส้อย่างนี้นะร้อยต้น แล้วก็เป็นมะพร้าวกะลาเล็กเป็นมะพร้าวน้ำหอมอ่ะ สามร้อยต้นเพราะว่าซื้อมาเพาะแล้ว แล้วก็จะมีมะพร้าวไฟ มะพร้าวก้านเหลืองก้านแดงนะพี่น้อง อีก สามร้อยต้นเพราะว่าให้เขาเพาะแล้ว บ่นเสร็จแล้วอวดเสร็จแล้วปรึกษาเสร็จแล้ว คราวนี้ก็มานั่งกุมขมับ ว่าจะ แต่งแบบไหนปลูกแบบไหนเดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้านะครับพี่น้องว่าจะสามารถปลูกแบบไหนได้แต่งแบบไหนได้สำหรับ ไม้ไส้นี่นะครับพี่น้องครับ มะพร้าว อ้วนเตี้ยถูกใจมากเลยเอาละครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับยังไงก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันรุ่นภาวนา ให้มันรอดทุกต้น ไม้คูด เพราะว่าลงทุนไปเยอะนะพี่น้องนะ แต่มันทำอะไรแล้วผมเป็นคนทำอะไรจริงจังตั้งใจหวังผลแล้วก็โลภพูดตรงๆคือโลภ เอาละครับพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับผม นี่เดี๋ยวตีสี่ลุกมาแต่งมาปลูก ตุ้มมันหนาอยู่